มาดูนะครับ <coughs> สั่งไอ้นี่มาครับ หูยึด หูยึดท่อ เป็นเหล็กหูยึดท่อครับ เป็นตัวประมาณขนาดนี้ครับ จะเอามายึดท่อ ท่อไอเสีย พอดีผมจะขยับท่อตัวยึดให้มันขยับออกไปกลางๆหน่อยนึง ตอนนี้มัน ยึดไปกับ ตัวที่ยึดท่อของ ที่ตัวรถมัน คือมันชิด มันชิดเถิบเข้ามาตรง โคนท่อเกินไป ก็เลยต้องซื้อหูยึดท่อ มาเพื่อให้มันกระเถิบออกมาตรงกลางๆท่อหน่อย ตรง ที่ยึดท่อ ไอเสีย ผมสั่งจาก Shopee Shopee มาในราคา แปดสิบ กว่าบาทพร้อมส่งนะ ราคารวมละ พร้อมส่ง ประมาณ แปดสิบสอง แปดสิบสาม บาท รวมค่าส่งละ <coughs> สั่งมาเมื่อวัน เมื่อวันพฤหัสได้ เมื่อวันพฤหัสก็วันศุกร์ประมาณเนี้ย แต่รู้สึกว่าได้ของไวมาก แล้วผมก็สั่งไอ้นี่มา แต่นี่ขนส่งโดย Shopee นะ แต่ผมสั่งอีกอันนึงมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ผมสั่งอีกตัวหนึ่งคือ ไอ้แคทลดลดเสียง ท่อเสีย แต่ยังไม่มาส่ง อันนั้นสั่งตั้งแต่วันพฤหัส ยังไม่มาส่งเลย <laughs> ของส่งมาตั้งแต่วันพฤหัส คน ขายก็ส่งมาตอนวันพฤหัส ส่งผมเลือกใช้เป็นระบบเคอรี่ ผมอยากดูไง ว่าเคอรี่กับ ของ Shopee อ่ะ ขนส่ง Shopee กับเคอรี่อันไหนมันไวกว่ากัน แต่เคอรี่ที่ผมดูยังไม่มาส่งเลยตอนนี้ <laughs> แต่ของเช็คเช็คแล้วถึงที่นั่นแหละ ที่เขตจตุจักรละ สาขาจตุจักรแล้วแหละ แต่ไม่รู้มาส่งตอนไหน ยังไม่ติดต่อมาเลย นี่ของ ขนส่ง Shopee นี่ถึงก่อน <laughs> ไวกว่า มาดูครับ ผมจะแกะละ ผมก็ได้กรีดกล่องไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เอามาดูข้างในกัน เปิดมาปุ๊บ จะเจอเหล็ก ประมาณนี้ หูยึดท่อ งานก็โอเคนะครับ หนาดี เนียนดี โอเค ถือว่าโอเคครับ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ ตรงปกอยู่ครับ จากที่ดูรูปใน Shopee ก็ตรงอยู่ ตรงปก ตรงปก โอเคครับ งานใช้ได้ ไม่ไอ้นี่เท่าไหร่ ถือว่าโอเคในราคา ราคาของรู้สึกว่าตัวเนี้ย ที่ขาย Shopee จะอยู่ที่ เท่าห้าที่จำไม่ผิดประมาณห้าสิบสองบาท หรือห้าสิบสาม ห้าสิบสี่บาทประมาณเนี้ยครับ ก็สั่งจาก Shopee มา วันสองวันก็ได้ครับสองวันไม่เกินนี้ ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวมาดูตอนยึดท่อผมรอแคทอีกทีนึงก่อนรอแคทมาส่งก่อนเคอรี่ไม่มาส่ง เดี๋ยวรอแคทมาก่อนผมจะใส่ใส่นี่ครับท่อรถของ xmax แต่ xmax ผมท่อมันคือมันไม่ได้ตรงรุ่นหูยึดไม่ได้ตรงรุ่นไง ใช้เป็นสายคล้องสายล็อกท่อเอา นี่ตัวเยื้องท่อเนี่ยมันจะเยื้องออกมาอย่างนี้ปุ๊บ ถอยมาอีกตัวยึดท่อจากมันจะอยู่ตรงนี้สายรัด กระเถิบมาประมาณสองนิ้วสองนิ้วสองนิ้วได้ ก็ยังดีครับ นี่เรามาดูตอนใส่รอนี่ก่อนรอของอีกอีกชิ้นหนึ่งก่อน รอเคอรี่มาส่ง โอเคครับเดี๋ยวรอแคทมาก่อนเดี๋ยวจะ ค่อยมาแกะกล่องของ เคอรี่ที่ส่งมาเป็นหน้าตาเป็นยังไงแคทตัวนั้น โอเคครับรอก่อนนะครับ แล้วผมก็ได้รอ แล้วตอนนี้จุกลดเสียงก็มานะครับ นี่จุกลดเสียง แบบนี้ที่ผมสั่งมาจาก Shopee Shopee เออ Shopee สองนิ้วจุกลดเสียงสองนิ้ว นี่แพ็กเกจเขาก็แพ็คมาดีนะ กล่องนี้เลยผมแกะมาแล้วนี่ ใส่กันกระแทกมาให้ด้วย ขนาดนี้เป็นเหล็กเป็นสแตนเลสนะครับไม่ต้องมันไม่แตกอยู่แล้ว แต่เขาใส่นี่ไหมผมด้วย ก็ดีอยู่ยี่ห้อนี่เลย เอ เอ็ม จี ถูกด้วยครับ มันทั้งหมดรวมส่งมันร้อยกว่าบาทร้อยเก้าสิบกว่าบาท ร้อยเก้าสิบต้นๆพัสดุก็มาส่ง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 ถึงผมเมื่อกี้เลย ให้ส่งผ่านในนี่มาเคอรี่ แต่เคอรี่มาช้าหน่อย <laughs> ประมาณสามวันถึง จากวันที่ส่งมา จากที่คนขายส่งมาให้ผมสามวันประมาณสามวัน ของถึงก็ถือว่าโอเคไม่ ขี้เร็วขี้เหร่ไม่ช้ามาก แต่ Shopee มาส่งไวกว่าเคอรี่นะ นี่ผมแค่ลองดูอยากรู้ว่าไหนมันส่งไวกว่ากัน มันก็ส่งพอกันไวพอกันนะต่างกันแค่วันเดียว ลองดูงานของเขา ดูงานของเขานะครับ ดูก็เนียนอยู่ถือว่าโอเคราคาไม่ถึง สองร้อยบาท มีแค่ตรงนี้นิดหน่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ไม่ซีเรียสเพราะมันอยู่ในท่อ มันอยู่ในท่อมันไม่ต้องจำเป็นต้องสวยงามเพราะมันไม่ได้โชว์ใครอยู่แล้ว <laughs> มันอยู่ในท่อนี่นี่ก็ท่อผม ผมจะมาใส่กับใบนี้เลย เนี่ยจะมาใส่กับใบนี้ เพราะใบนี้มันมันเป็นท่อ มันโล่งอ่ะดูดิมันไม่มีอะไรเลย มันโล่งทะลุปุโป่งอ่ะ มันเป็นข้างในนู่นเลยยิงตรงเป็นไส้ไส้ตรงเลย เนี่ยผมก็จะเอาเนี่ย เนี่ย มันเป็นที่ลดเสียง เป็นตะแกรงสองชั้น บนล่างสองชั้น เนี่ย เอามาใส่อยู่ข้างในเนี่ย ใส่ลงไปเลยปุ๊บ เนี่ยจะอยู่สภาพนี้ จะลดเสียงได้มากขนาดน้อยขนาดไหนนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ต้องลองดู เพิ่งจะเอามาลดลดเสียงดู ใส่รถ xmax นะ ใบนี้ ใส่เข้าไปอย่างนี้ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็นี้ก็เป็น คอท่อ สวมเข้าไปอีกทีนึง ปึ๊บเข้าไปอย่างนี้ เดี๋ยวลองสวมดูก่อนมันสวมได้ไหม